สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ผมครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่ง Channel กะมีเมนูของส้มมาฝากพี่น้องนะครับเนาะ ก่อนอื่นกะขอฝากพี่ฝากน้อง กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้ผมนำเด้อครับ เนาะ มื้อนี้เมนูส้มของผมนะครับ กะสิเป็นบักขามกับบักม่วง แล้วกะกินกับแจ่วปลาแดกหวานนะครับเนาะ เผ็ดๆ นะครับผม นะครับ นี่กะสิมีเป็นบักขามนะพี่น้อง นี่บักขาม เห็นบ่ บักขาม บักขาม บักขามบ้านเฮานี่แหละครับ บักขามน้อยบ้านเฮา แค่เห็นก็น้ำลายแตกแล้วครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มีบักม่วงครับ บักม่วงแก้ว บักม่วงแก้ว บักม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ตัวนี้เนาะ แซ่บๆ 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 เปรี้ยวๆ เลยนะครับ ตัวนี้เนาะ ผู้ใดอยากส้มนะครับเนาะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ผมมีแนวกับแกล้มนำ ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> กับแกล้มเขาเจ้าคืออีหยังครับ กับแกล้มของผมก็คือข้าวต้มมัดครับ อันนี้ FC เพิ่นเอามาฝากครับ FC เอามาฝากนะครับ เฮ็ดงานเพิ่นเอามาฝากเนาะครับ มื้อนี้นะครับ ได้มาสองมัดนะครับเนาะ ได้มาสองมัดนะครับ ตัวนี้อีกมัดหนึ่งอยู่นี่นะครับ แล้วก็กับแจ่วนะครับ ตัวนี้แจ่วปลาแดกหวานเผ็ดๆ นี่ครับ เป็นจั่งใดครับ เบิ่งพี่น้อง อุ้ย น้ำลายแตกครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เห็นบ่ แล้วก็ผมมีเมนูกินแก้เผ็ดนะครับเนาะ ห่ามันสิเผ็ด ก็คือ ดื่มนมวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับพี่น้อง เอาหยังก่อน บักม่วงก่อนแล้วกันเนาะ ต้วยคำใหญ่ๆ โลดพี่น้อง เห็นแล้วน้ำลายแตกเลย เบิ่ง เบิ่ง ครับ ครับพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง กินบักขามบ้าง บักขามน้อยบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง ส้มแซ่บถึงรสชาติบักขามบ้านเฮาอีหลีครับพี่น้อง โอ้ย นี่มีใส่ปลากรอบนั่นนะครับ กับแจ่ว แจ่วปลาแดกหวานของเฮา เอาปลากรอบก็คือบ่ขึ้นมาให้ข้อย นี่ ถึงทรวงว่าซั่นเพิ่นว่า ทรวงบะ ทรวงบะเลยพี่น้อง โอ้ย กิน หมูคำใหญ่ สุดยอดครับพี่น้อง แจ่วคำใหญ่ๆ เลยเนาะ บัดนี้ลองมาข้าวต้มมัดดูเนาะครับ แกะก่อนพี่น้อง ข้าวต้มมัด เอฟซีเพิ่นให้มา แบ่งออกได้สองตอนนะครับ ได้สองตอนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ได้สองตอนนะ ได้สองอัน อุ้ย หอมดีครับพี่น้อง หอมหลายๆ ครับ โอ้ โอ้ ใส่พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งข้าวต้ม โอ้ ใส่บักถั่วกับกล้วย